สวัสดีครับ ร้านตลาดไทแก๊สนะครับ นี่ก็เป็นคลิปซ่อมหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับ เรารับซ่อมหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับ หม้อหุงข้าวใช้แก๊สท่านมีปัญหา อาการต่างๆ ก็มาซ่อมที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ส่งขนส่งมาให้เราซ่อมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟลุก ไฟลุกบริเวณ นมหนูมันไฟลุก หรือ spark ไม่ติด spark แล้วไฟล่อไม่ติดนะ ติดแล้ว ไฟก็ลี่หลีนะครับ อ่อนมากเลยนะครับ หรือบางครั้งติดแล้วไฟลุกเหมือนยังกับเปลวเปลวถ่านนะแดงๆส้มๆทำให้ภาชนะดำแล้วก็เปลืองแก๊สแล้วก็ใช้งานไม่ได้นะครับ หรือบางครั้งนี่ครับ ยังไม่ทันจะข้าวยังไม่ทันจะสุกเลยก็กระเด้งก่อน หรือ ไม่ คือไม่ยอมเด้งไม่ยอมตัดนะครับ ไม่ว่าเตาขั้นจะใช้มากี่ปีแล้วนะครับ สนิมขึ้นอะไรเนี่ยก็ลองมาให้เราซ่อมดูนะครับ ซ่อมใบหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็ใบต้อง หกพัน เกือบ หกพันห้าร้อย แล้วนะครับ ซึ่งแพง ซ่อมเราก็ยังใช้ได้อีกหลายปีเลยนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยเตารุ่นรุ่นเก่าๆหม้อหุงข้าวเก่าๆเนี่ยบางทีเนี่ยวัสดุเขาจะหนาฝ่าปัจจุบันนะครับ ก็ชมคลิปแล้วนะครับ เราไม่ได้รับสอนนะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเราไม่ได้รับสอน แต่เรารับซ่อม เพราะลูกค้าบางทีก็อยากให้เราสอนทางไลน์ทางเนี้ยเราทำไม่ได้จริงๆครับ เพราะเวลาซ่อมเนี่ยมันต้องใช้ความชำนาญนะ แล้วก็ ไงล่ะ แก้ไข เฉพาะหน้า ซึ่ง สอนซ่อมยังไงถ้าเกิดเขาไม่เคยซ่อมมาก่อนเนี่ยทำไม่ได้หรอกครับ เพราะอันตรายแก๊สนะครับ ให้เราซ่อมดีกว่าปลอดภัยนะครับ เชิญชมคลิปนะครับ ช่องทางติดต่อทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง YouTube นะ แล้วก็เบอร์ด้านล่างนะครับ ชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เชิญชมคลิปครับ ครับ งานซ่อมหม้อหุงข้าว คราวนี้มาจากอยุธยานะครับ สามใบนะครับ อาการตัวนี้ไฟไม่สวยฮะ ไฟไม่สวยจุด ไม่คล่องนะครับ ส่วนข้างล่างก็เหมือนกัน แล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะครับ ตัวไฟ ไฟ ไฟล่อไม่ทำงาน นะครับ ไฟล่อไม่ทำงาน แล้วก็ spark ติดยากนะครับ สองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวทางร้านตลาดไทแก๊สจะซ่อมเสร็จแล้ว เราจะทำคลิปตอนซ่อมเสร็จให้ดูแต่ละตัวนะครับ สำหรับลูกค้าที่ชมคลิปนะครับหม้อหุงข้าวท่านมีปัญหานะครับต่างๆ เช่นไฟไม่แรงจุดไม่ติดไฟล่อไม่มีนะครับ แล้วไฟออกมาไม่สวย แล้วก็เวลาหุงข้าวแล้วเด้งก่อนสุกหรือข้าวไหม้ต่างๆนะครับ ก็มีปัญหาก็โทรเข้ามาที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับ เดี๋ยวชมคลิปตอนซ่อมเสร็จนะครับสำหรับตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดปุ่มปุ๊บ ใช้ได้แล้วนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ ตัดทุบกดปุ่มปุ๊บ ครับใช้ได้แล้วปกตินะครับ แล้วก็เด้งได้ด้วยครับเด้ง ตัวเด้งปกตินะครับกดปุ่ม ครับใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ ก็ สำหรับลูกค้าชมคลิปนะครับหม้อหุงข้าวท่านมีปัญหานะครับก็ส่งเข้ามาซ่อมที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับเรายินดีซ่อมทุกอาการนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ